แม่จะนอนน้องจะพูดเออ แม่จะนอนแต่ดูน้อง แม่แม่แม่จะพูดน้อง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  น้องพูดอะไรครับ แม่จะนอนอ่ะแต่ดูน้องอะฮะ น้องทำอะไรคะ เดี๋ยวบอกแม่กันพูดใคร พูดกับใครคะ ฮะพูดใครลูก น้อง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 กับใคร อาจารย์น้อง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 กับใครลูก น้องคุยกับใครแต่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  เห็นนะไอ้คุยกับใครยัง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  ไอ้คุยกับใครลูกอาจารย์ตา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  อาจารย์ตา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  อาจารย์ตา คุยกับใครคะ เต้นอะไรลูกเต้นอะไร หืม แม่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 ดูทำหน้าดิทำหน้าน่ารักอะ ทำหน้าน่ารักทำไมคะ ทำหน้าน่ารักทำไมคะ น่าน่าน่า เต้นอะไรเต้นอะไรอ่ะ เต้นอะไรคะ
พี่สอง
เสียงใครเสียงใคร
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในป่า
เสียงใครลูก
E I E I O เด็กๆเราไปเที่ยวฟาร์มกันเถอะ
ดูดูดู
อ้าว อ้าว
แค่
อ้าวเด็กๆเราไปเที่ยวฟาร์มกันเถอะหันหันหาเสียงเหรอ เด็กๆเราไปเที่ยวฟาร์มกันเถอะรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม
เออ
E I E I O จ้าจ้าอ้าวไม่มีใครช่วยตบมือเลยงั้นไม่ร้องแล้วนะ
E I E I L
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O จ้าจ้าโอ๊ยไม่มีใครช่วยตบมือเลย
ตบมือด้วยอ่ะน้องน้องหันดีๆหันดีๆลูกเดี๋ยวตกน้อง
ไม่ร้องแล้วนะ อ้าวไม่มีใครช่วยตบมือเลยงั้นไม่จะไม่ร้องแล้วนะ
เอาเร็ว
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O จ้าจ้า
อ่ะ เออจ้ะ
แต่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 จ้าจ้า
ไม่ได้ว่าอะไรอ่ะ ตบมือสิลูกน้องตบมือสิคะ
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม
โอเค อ่ะยายายาจ้าจ้าจ้า
E I E I O
ทำท่าน่ารักอีกแล้ว ทำท่าน่ารักอีกแล้ว เกินอีกแล้วเกิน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  อะเกินเกินอายอะเกินเกินอายอะเกินเกินเกิน อะไรลูกน้องพูดอะไร <laughs>
ฟาร์มกันเถอะ รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O หันมาฟังหันมาฟัง
ตบมือเหรอลูกมะ อะตบมือ
เด็ กๆเราไปเที่ยวฟาร์มกันเถอะ
อะแต่แต่แต่ไปไหมลูกไปไหม
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม
อะตบมือสิคะลูก
E I E I O
น้องตบมือแล้วตบมือ ตบมือจ้าจ้า
อ่าถ้าไม่ตบถ้าไม่ตบมือไม่ร้องเพลงให้ฟังนะคะ
อ่ะเร็วสิตบมือกันละค่ะ
เด็ กๆเราไปเที่ยวฟาร์มกันเถอะอ่าจ้าจ้าจ้า
จ้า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  จ้าปะปะปะปัม
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม
ปะปะ ปะ
E I E I O
ปะ เอ
เก่งอ่ะ
เก่งจริงๆเก่งมากร้องเพลงตบมือด้วย
อย่างนี้เนี่ยฮะ
แม่ตาจะหลับอยู่แล้ว ดูแม่ตาจะหลับ ตาจะหลับแล้วนะคะตาหลับ ตาหลับมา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 สงสัยแม่ตาตาหลับมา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  มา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  จะแกล้งแม่ลูกแม่จะนอนแล้วง่วงแล้วแล้วเดี๋ยวไปถ่ายรายการแล้วแล้ว มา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  มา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  มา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 แกล้งแม่หลับ มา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 ลูกนะ ไงลูกไหม ยังไง เก่ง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  ไอ้แสบแกล้งแม่ มันแสบแกล้งแม่แม่นอนแบบ งงงงงง เกิน เกินทำไมลูก ตบมือตบมือตบมือไหมคะอืม
เห็นเขาบอกว่าลูกสาวบ้านหลังเนี้ย โดนผีมามีอะไรด้วย
อืม
เข้าบ้านหลังนี้ไม่ได้พอเข้าไปปั๊บ
ค่ะ
ก็จะ ทำให้ เหมือนว่าตัวเองรู้สึกแปลกเฮ้ยช่องเฮียนะแกช่องชื่อช่องอะไรนะจ๊บ